สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ทำคลิป หลังจากที่เมื่อวานไม่มีคลิปลงเลยเมื่อวาน <laughs> นะครับ วันนี้ผมกำลังเดินทาง ไปที่ชุมพลบุรีครับ จะเอาหลังคาเจ้าฮีโน่นะครับ กับเบาะสองตัวเอาไปหุ้มครับ นี่ หลังคากับเบาะเอาไปหุ้มนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าร้านหุ้มเบาะจะหุ้มเท่าไหร่ หลังคาหุ้มราคาเท่าไหร่นะครับ เผื่อท่านใดสนใจอยากจะเอารถมาทำ วี ไอ พี เหมือนกัน จะได้เอามาทำได้ครับนะวันนี้ก็มีคนขับกิติมศักดิ์ครับ เต้ตามสั่ง กลับมาแล้วครับเพิ่นไปหมานเงินแสนมาไปหมานเงินแสนไถนา เอาพี่น้องลองคำนวณดู ถ้าเต้ตามสั่งบอกว่าน้ำมันรถไถนี่ยันมาสี่สิบเก้าหมดไปห้าหมื่นเนี่ย ทุกคนว่าจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่เอาไถนาปั่นทั้งปั่นทั้งไถดิเต้อ่าทั้งอ่าทั้งเกตไถปั่นแล้วก็เกตปรับนาด้วย หมดน้ำมันไปห้าหมื่นทุกคนว่าจะได้เงินกลับมาประมาณเท่าไหร่เอาลองคำนวณดูนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เดินทางเอาเบาะเนี่ยไปทำที่ชุมพลก่อนแล้วก็จะ ตอนนี้ถึงอำเภอวาปี มีทีมงานจอดอยู่ข้างทางด้วย ก่อนจะเข้าวาปี จะเอาหลังคาไปทำแล้วก็เอาเบาะไปทำแล้วก็เดินทางเลยไปอู่โชคเจริญนะครับ ไปรับรถนะครับ ไปดูความคืบหน้าของรถแต่ละคันว่าถึงไหนแล้ว สมควรจะเสร็จแล้วนะครับ น่าจะเสร็จแล้วแหละ ไม่คันใดก็คันหนึ่งที่จริงเนี่ยผมต้องเดินทางไปรับฟูโซ่นี่ก่อนเลย แต่ฟูโซ่เนี่ย เอาไปตรวจสภาพ เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปตรวจขีดวัดขนาดอยู่ขนส่งในกรุงเทพ เขาบอกนะ ก็เลยจะต้องไปดู ผมก็เลยเดินทางลงไปดูว่าคันไหนถึงไหนแล้ว เพราะว่าลูกค้าก็โทรมานะครับ ถือว่าโทรมาเยอะพอสมควร เราก็เสียสละเดินทางลงไปนะครับ ในเมื่อผมเป็นคนขายให้ท่าน ผมก็ต้องเป็นคนรับประกัน ว่าผมจะตามรถให้ถึงที่สุดอะเอาง่ายๆก็คือไม่ใช่ว่าเพิกเฉย ผมก็โทรตามตลอดเรื่องทะบงทะเบียนก็โทรตามให้ตลอดนะครับ ก็จะไปเอาทะเบียนด้วยนะครับคันหนึ่ง ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ผมรู้ว่าคนซื้อรถเนี่ยเขาคิดยังไง มาซื้อไปแล้ว บริการหลังการขายเป็นแบบไหน นะครับ ซื้อรถไปจากผมแล้วผมตามติดตามให้หรือเปล่าเรื่องต่อรถทำรถ นะครับ โทรมาถามได้ครับก็ตอบดีๆไม่ใช้อารมณ์นะครับตอบกันดีๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง เขาถามทางร้านเขาตอบมายังไงผมก็ตอบท่านไปแบบนั้น ผมเข้าใจว่า ท่านก็ไม่โทรไปถามร้านหรอกเพราะว่าคือผมซื้อกับเจ้า ผมซื้อกับเสี่ย ผมก็ต้องถามเสี่ยจริงไหมก็จริงครับ ก็ถามผมได้ ผมก็จะถามทางร้านให้พอผมบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนะพี่นะเดี๋ยวผมตอบไลน์เดี๋ยวผมถามทางร้านแป๊บ เขาก็ตอบมายังไงผมก็ตอบกลับไปอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าเราเป็นผู้ประสานเขาเรียกว่าเป็นสื่อประสานให้ นะครับ บางทีลูกค้าไม่ถามผมก็ถาม นะครับอย่างเงี้ยวันเนี้ยก็เสียสละเดินทางลงไป ไปดูว่าคันไหนเสร็จไม่เสร็จยังไงถ้าเออถ้ามีเสร็จก็เอากลับมาถ้าไม่เสร็จก็ ตีรถเปล่ากลับมานะครับ ก็ถือว่าเราได้ลงไปตามรถให้กับทางลูกค้านะครับ โอ้ยทัดสำคัญเป็นติทัดไป
เออมันต้องมี
เอ โอ้เจอของจริงครับ มาดูที่ว่าจะเป็นยังไง เอากล้องไว้ต่ำๆ ก็โดนแค่ใบขับขี่แล้วเมื่อวานผมก็โดนถามอยู่นี่เลย ดูพรบหน่อยครับ เอาโชว์เลยเอาออกไปโชว์คือไอ้วันนี่ไอ้ออกถือออกไปโชว์ให้เลยนะ ไป เบิ่งมันอยากเบิ่ง อ่านดูลูกพี่อ่านดู ไป ตั้งทุกวันครับ อำเภอวาปี
น่าจะตั้งด้านแต่เดียว
ไม่รู้ว่าอดอยากปากมองมาจากไหน <laughs> ไม่ไม่ปล่อยให้หายอกหายใจเลยตั้งเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะ ผมอยากจะบอกพี่น้องทุกคนนะถ้ามาจริงๆอันนี้ถือว่าสงสารพี่น้องด้วยกัน ถ้าเกิดพี่น้องมาทางทางพยัคฆ์อ่ะ กลับรถตรงนี้นะครับ กลับรถตรงนี้แหละนี่กลับปุ๊บแล้วก็ไปเลี้ยวตรงรถเก๋งเลี้ยวตรงนั้นอ่ะ น่ะตรง ไม่ใช่ก็กลับตรงนี้ก็ได้นี่ตรงรถอยู่เนี่ยเนี่ยเลี้ยวเข้าตรงนี้ครับ เลี้ยวเข้าตรงนี้ก็ได้แถว ข้างโลตัสนี่รถออกมานี่ก็ได้ครับรถปิกอัพออกมานี่ก็ได้ครับนี่ มันจะไปทะลุนู้นครับ อีกฝั่งหนึ่งของถนน แล้วก็ไปออกวงเวียนก็คืออ้อมด่านออกไปเลย แล้วถ้าเกิดว่าท่านมาจากมหาสารคาม เจออกไส้มันที่เลี้ยว เอาอียังวะ
เนี่ย
อย่าหาทำ <laughs> เขาปั๊มกันได้เจซื้อกาแฟกินกัน อียังของมันเนี่ย
จะไปขายเขาเลยเนาะ
ยืนงงในดงหญ้าที่ไม่นั้น <laughs> อียังวะ มึงราคาเขา ก็ถ้าท่านมาจากทางมหาสารคามท่านก็ตรงไม่ต้องเลี้ยวมาทางนี้ตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไปสามแยกที่จะไปร้อยเอ็ดอ่ะตรงไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยวแถวแถวข้างโรงพักก็ได้ มันก็ขี่มาเรื่อยๆก็ทะลุออกทางนี้แหละครับข้างโลตัสนี่แหละ นะครับอันนี้บอกกัน เพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้จงใจจะจับคุณคนเดียวหรอกเขาก็ ดูตรวจดูภาษีเพราะว่ามันจะภาษีเนี่ยมันจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างปีสี่สี่แล้วก็ปีสี่ห้าเอ้ยไม่ใช่ปีหกสี่แล้วก็ปีหกห้า มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายพรบภาษีครับ บางคนเอ้ยเจ๊ระวังระวังระวังมันตวัด เจ๊ <laughs> ไอเห็นมันก็ยังไอเห็นมันก็ยังมันสีเหลี่ยวแม่รถขนไอ้นี่ไหมกระเบื้องนี่ไหมไอ้ยังอ่ะสันไทยวะมันเลี้ยวทีนึงนี่หางตวัดวันแก้บังไฟลั่นไปเนาะ เดี๋ยวต้องไปซื้อเลยกาแฟ เออดีกับน้ำเปล่า ลบ ได้มือขวากลับมาอีกทีครับเต้ ปกติเต้ก็อยู่กับผมนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอกเพราะว่า คือเราต้องเข้าใจเขาด้วยเขาเป็นลูกน้องเราก็จริงแต่เขาก็มีรถใช่ไหม มีรถเป็นของตัวเองเขามีรถไถมีรถเกี่ยว เราก็ต้องปล่อยให้เขาไปหากินได้นะครับเพราะว่าจะซื้อรถมาทำไมถ้าหากินไม่ได้ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเออมึงอยู่กับกูมึงก็ต้องทำงานช่วยกูให้พ่อให้แม่ทำตัวเองก็ทำอยู่นี่ไม่ไม่ไม่ผมผ่านจุดพวกนี้มาหมดแล้ว ผมจะไม่บังคับใคร นะครับ เพราะว่า ถือว่าการตัดสินใจของ เขาเขาก็ต้องคิดมาดีแล้วแหละตึกตองมาแล้ว เขาก็ต้องคิดมาพอสมควรว่าเขาจะทำงานอยู่กับ ให้เราหรือว่าเขาจะไปขับรถตัวเองเขาก็ต้องคิดมาเหมือนกัน นะครับ เราก็อย่าเห็นแก่ตัวเราก็ปล่อยเขาไปทำงานของเขา ขอแค่ว่าเขาเสร็จงานแล้ว ก็แล้วแต่ว่าเขาจะกลับงานมามาทำกับเราไหมเราก็ต้องโทรไปเรียกเขาไม่ใช่ว่าเฉยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่า เอ้ยมึงไปเองมึงก็ต้องกลับมาเองไม่ใช่ครับ ผมก็โทรไปตามว่าเต้ ทำนาเสร็จหรือยัง เต้ก็บอกว่าวันอาทิตย์ ผมว่าเออถ้าวันอาทิตย์เราไปเอาลงไปเอารถปะ ก็ วันอาทิตย์เต้ก็มาแต่เช้า ผมยังไม่ตื่นเลย ผมลืมว่าผมนัดเต้เอาไว้ นะครับ ผมจะทำแบบนี้แหละครับ กับลูกน้องเลี้ยงอย่างนี้แหละถึงจะเลี้ยงลูกน้องไม่ประสบความสำเร็จ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆทำแบบนี้แหละ ผมเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีจุดบกพร่องตรงนี้ ก็คือ เวลาเลี้ยงลูกน้อง ลูกน้องก็มักจะ อยู่ด้วยไม่นานไม่รู้เป็นไรทั้งทั้งที่เราก็ดีตลอด ไม่ได้บีบบังคับอะไรนะ แค่ว่าบางทีลูกน้องมาอยู่กับเราเขาก็อยากมีเพื่อน ที่จริงอ่ะถ้าอยู่รวมกันเยอะๆเขาก็มีเพื่อนสนุกสนานใช่ไหม ก็มีสมมติว่าแต่ก่อนก็มียองมีเต้มี เพื่อนมีพวกกลุ่มรถร่วมสิบลงสิบล้านใช่ไหม เขาก็มีเพื่อนของเขาแต่นี่ไม่มีวิ่งแต่ตัวเอง ก็เลยอาจจะเหงา อาจจะเหงาก็เลย ทำให้อยากจะไปทำงานตรงที่มีเพื่อนเยอะๆนะครับก็เลยไม่ได้ว่ากัน แต่ก่อนมันก็สนุกเฮฮาอยู่อย่างพวกเจ้าเห็นแหละ พอทีนี้อย่างว่าเนาะ เราก็เบี่ยงเบนอาชีพ จากขับรถถมดินก็กลายเป็นเอาง่ายๆก็คือที่ผมต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตอนนี้ก็คือ มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะ เอ่อ รถดัมเนี่ยที่อยู่ในเมืองมหาสารคามเนี่ยมันเยอะมาก มันเยอะเสียจน ราคานี่ อย่าอย่าอย่าสืบเลยถ้ารถเยอะเนี่ยคุณก็รู้ใช่ไหม ว่าราคามันจะเป็นแบบไหน แล้วทีนี้ เราอยู่มานาน คุณเคยเป็นไหมคุณเคยเป็นเฒ่าแก่เก่าไหม เราอยู่มานานเราเคยเห็นทุกอย่างแหละว่าแต่ก่อนเราวิ่งงานถมแปลงนี้เหมาแสนหก ไร่หนึ่งสูงเม็ดหนึ่งแสนหกแสนห้าแสนสี่ แต่ทุกวันนี้มันแทบที่จะไม่ถึงแสนบาท ทั้งๆที่บ่อดินก็เอาไกลกว่าเดิม จากเคยวิ่งไปกลับแค่สิบสองโลทุกวันนี้ไปกลับยี่สิบสามสิบโล แล้วก็ถมถูกกว่าเดิม เรารู้อยู่แล้วว่ารถเราเนี่ยเราทำมาเนี่ยมันต้องมีเวลาหนึ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันต้องมีรอบของมัน สองเปลี่ยนยางแล้วก็ยังไม่คิดว่าเรื่องฉุกเฉินอีกนะ ฉุกเฉินก็คือ ยางระเบิด เฟืองท้ายแตก นะครับเกียร์พังอะไรก็ว่าไปเครื่องพังเราไม่ได้นับอันนี้เรานับแค่รอบที่ว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางเนี่ยเราก็ลำบากจะแย่อยู่แล้ว อันนี้ยังมา เจอนะครับตัดราคา นะครับ นะครับตัดราคาลงไปเนี่ยเราก็ คิดว่าเราถอยก่อน ผมก็โชคดีหน่อยที่ว่าผมมีพี่น้อง รถบรรทุกนะครับมีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ พื้นที่ต่างถิ่นของท่านเนี่ยท่านอาจจะ เอ่ออาจจะมีรถน้อยอย่างสมมติจังหวัดอื่นมีรถน้อยเนี่ยอยากจะซื้อรถ ผมก็มีประสบการณ์ท่านไว้วางใจให้ผมพาไปซื้อรถตรงนั้นตรงนี้ นะครับผมก็พาไป นะตอนนี้ก็เลยคิดว่าตัวเอง เปลี่ยนจากจุดนั้น กลายมาเป็นจุดนี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ความต้องการรถมันเยอะ ก็คือเอาง่ายๆน้ำขึ้นให้รีบตัก ตอนนี้ ถ้าความต้องการมันเริ่มหมดลง เราก็ยังพอมีฝีมือเรื่องการรับงานอยู่เราค่อยกลับไปเข้าวงการใหม่ก็ยังไม่สาย ทุกคนว่าไหม เพราะว่าประสบการณ์เนี่ยมัน มันไม่มีวันหมดประสบการณ์ ถึงคุณจะออกจากวงการนี้มาสิบปียี่สิบปี คุณก็ยังมีประสบการณ์ นะครับเขาเรียกว่าเคาะสนิม เหลาให้แหลม ประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าเคาะสนิมกันสักหน่อยแล้วก็กลับคืนเข้าวงการเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเราก็ยังมีเราไม่ได้ขายกิน นะครับแมคโครเราก็มีรถไถเราก็ยังอยู่ รถดัมเราก็ยังวิ่งได้ นะครับ แล้วก็มีพื้นฐานเราก็มีรถอุปกรณ์เราก็ครบ ถึงตอนนี้เราจะจอดแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ โหยหาเรียกร้องว่าจะต้องกินเหมือนวัวเหมือนควายนะ ซื้อซื้อรถมาจอดไว้ มันก็ยังไม่ได้บอกว่าต้องมาเอากูไปกินน้ำต้องมาเอากูไปกินหญ้า มันก็ไม่ได้เรียกร้องนะครับมันก็แค่แบตเตอรี่อ่อนเสื่อม แล้วก็เอาหม้อไปจิ้มชาร์จแล้วก็เอาไปขับซ้อมแบตซ้อมอะไรไว้ ถือว่าเป็นการบริหารรถนะครับเหมือนร่างกายของเรานะ อันนี้ก็คงเข้าใจกันเนาะ ทำไมลูกน้องถึงอยู่กับผมได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ก็เพราะว่าหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะ เพื่อนไม่ค่อยเยอะ อยู่นี้แล้วเพื่อน <laughs> ไม่ค่อยเยอะ หันไปไหนก็เจอแต่หน้าเดิมๆ เจอหันมาก็เจอเท่าแก่หันไปก็เจอแต่ รถหันไปก็เจอแต่หน้าเดิมๆไม่ได้เจอรถร่วมไม่ได้เจออะไรเหมือนสนุกสนานเหมือนแต่ก่อน สมัยก่อนเนี่ยโอ้ยไรหนีกับบ่หนีลูกน้อง นะครับ ถามได้ถามกันพอแล้วมึงหนีบ่บ่ ไรหนีผมกับบ่หนี สมัยก่อนนะ ทีนี้งานหมดมันก็จำเป็นต้องหนีแหละครับทีนี้ <laughs> งานมันก็มีวันหมดนะครับ จะไม่หมดได้ยังไงครับรถร่วมอยู่ด้วยเป็นสิบกว่าคัน ใครมันจะมาหางานได้ขนาดนั้นเอา ถ้าเป็นคุณคุณจะหาได้ไหม รถร่วมนี่ก็ต้องเขาก็ต้องมีปากเสียง ถ้าเรารับงานถูกเขาก็ไม่เข้าใจเรา ถ้าเรารับงานถูกเขาก็หาว่าเอ้าแต่ก่อนทำไมรับงานราคาดี หลังๆทำไมรับงานถูก มันจะไม่ถูกยังไงครับเราไปดูงานเนี่ย เราอยากจะหางานเพิ่มสมมติว่าร้อยเที่ยววันนี้วิ่งหมดวันนี้แหละ รถสิบกว่าคันเนี่ยวันนี้หมดแน่นอน เพราะว่ารถสิบกว่าคันก็ต้องได้คันละแปดละเจ็ดมันก็หมดอยู่แล้วร้อยเที่ยวเนี่ย พรุ่งนี้เราจะไปหางานจากไหนถ้าเราไม่ไปฟันราคาที่มัน ไม่ว่าไม่ใช่ว่าฟันถูกนะสมมติว่าเขาให้เราเนี่ยวิ่งเข้าในเมืองเที่ยวละสี่ร้อยห้าสิบเราเคยวิ่ง เกียรติพร้อมค่าตักพร้อมเนี่ย แต่ทีนี้รถเรามันเยอะไงเราต้องการหางานพรุ่งนี้ เราก็ สี่ร้อยไป เจ้าของที่บอกสี่ร้อยอ่ะ ได้ไหมสี่ร้อยถ้าได้ก็เอา ถ้าเป็นคุณคุณเอาไหม ทั้งๆที่รถก็พรุ่งนี้ไม่มีงานจะวิ่งอ่ะ มันก็จำใจต้องวิ่งจำใจต้องรับพอรับมาแล้วเขาก็บอกว่า รับงานถูกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่คุ้มอย่างนั้นอย่างนี้เอา มันก็เป็นการตัดพ้อกำลังใจเรา ทำว่าเราเนี่ยรับงานไม่เคยมีในหน้านะเรา รับงานเราเปิดวงนะเราเปิดเผยตลอด เราทำมากี่ปีแล้วประมาณนี้พอมาพูดแบบนี้ความรู้สึกมันก็ มันก็หมดกำลังใจที่จะหางาน นะครับก็เลยกลายเป็นว่า หมดการหมดงานไปเลยถ้าจะยืนกระต่ายขาเดียวว่าเราเอาราคานี้มันไม่มีคนจ้างแล้วครับ เพราะว่าทุกวันเนี่ยมัน ถ้ายืนไปยืนดูสี่แยกเนี่ยต้องมีรถดำ ตลอด ต้องมีรถดำตลอดครับ ก็จอดรถไฟแดงตรงนี้ก็รถดำก็มา เอาเจ เออจอดไฟแดงนี่อีกรถดำก็ต้องมา คือมันเยอะมากครับมหาสารคามเนี่ยรถดำถ้าใครอยู่ในตัวมหาสารคามเองก็จะรู้นะว่า งานเนี่ยมันถูกแค่ไหนตอนนี้ นี่เห็นไหมนี่ก็ออกมาใหม่นี่ออกมาใหม่นะเนี่ย เนี่ย นี่ก็ไปเอามาใหม่ ทุกวันครับวิ่งซื้อกันมาทุกวันผ่านมาทาง ขอนแก่นเขาก็มาทางนี้แหละ กาฬสินธุ์ก็มาทางนี้สกลอะไรก็มาทางนี้แหละ ต้องผ่านบ้านผมนะครับ เห็นเกือบทุกวัน ถ้ารถมันเยอะขึ้น ความต้องการ คือเอาอย่างนี้ เจ้าของที่เนี่ย จากเดิมที่เขาเคยรอเรา สมมติว่าผมบอกว่า อ่าเดี๋ยวผมขอถมในเมืองแปลงนี้เสร็จก่อนเด้อเดี๋ยวผมไปถมให้อีก เดี๋ยวผมไปถมให้รอคิวหน่อยแต่ก่อนรอได้นะ ทุกวันนี้คุณว่ารอไหม รอไหมครับ ไม่มีทาง just say no <laughs> no way เพราะว่า เขาก็มีตัวเลือกเยอะ ถึงจะเคยถมกับคุณมากี่ปีแล้วก็ช่าง ถึงเวลาเขาก็ ไปถามคนอื่น นะครับไปถามคนอื่นอยู่ดี ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ แต่ผมก็อยากจะกลับไปวิ่งอยู่นี่ผมต้องมี ถามว่าผมเสือทิ้งลายไหมไม่ทิ้งนะ ผมมีงานตลอดแต่ผมเอาให้ยายขี้เหนียว ยายขี้เหนียวรับงานจากผมไปได้เงินประมาณ ผมว่าน่าจะเกินสองแสนอ่ะ จากที่ผมขายรถให้ยายขี้เหนียวนะ ตั้งแต่เรา ขายรถให้กันนี่ ยายขี้เหนียวไปรับงานที่ผมหาให้เนี่ย เกินสองแสนบาทแน่นอน นะครับไม่ว่าจะงานเคลียร์ริ่งไม่ว่าจะงานขุดสระ งานถมที่เนี่ย นะครับ มีแน่นอน ผมก็แค่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ออกหน้าเฉยๆว่า รับงานตัวนี้ให้ใครตัวนั้นให้ใคร นะครับก็มีงานก็ไปวิ่งช่วยกันร่วมกันเนี่ยสมมติเต้กลับมาขับรถนี่ก็เอาไปวิ่ง ถึงไม่วิ่ง ถมที่อื่นก็ถมวิ่งถมโกดังนี้ก็ได้วิ่งไปเรื่อยๆหาซื้อดินวิ่งไปเดี๋ยวจะบอกให้ยายขี้เหนียวเอารถมายืนบ่อ ไม่งั้นก็ย้ายรถตัวเองมา ทีแรกผมว่าจะซื้อไอ้สมซานเนี่ยแหละมา ยืนบ่อ ตักดิน พอดีเสียจวดก็มา ขอซื้อไป ก็ซื้อไปในราคาสองแสนเก้าเองนะทุกคนนะ สมซานน่ะสองแสนเก้า เสียจวดเอาไปทำรันเลอร์ ทำบุ้งกีทำปั๊มใหม่ ก็หมดไปประมาณหกหมื่น อันนี้พูดความจริงนะ หกหมื่นกว่า แล้วทีนี้มันไม่จบ ผมก็เลยว่าจะให้ช่างวิน ผมจะให้ช่างวินที่เป็นช่างประจำโทรหนึ่งของพี่ตินเนี่ย มาดูให้ ก็โทรนัดแนะกันแล้วแหละ แต่ช่างวินก็ยังไม่ว่างนะครับ ก็เลย รอช่างวิน ผมบอกว่า ตาลพี่มีน้ำใจ เดี๋ยวพี่จะเอาช่างวินเนี่ย มาทำให้เด้อ เอาช่างวินมาทำให้ แล้วพี่จะออกค่าใช้จ่ายให้ ถือว่าเป็นค่าน้ำใจจากพี่เด้อ ผมก็บอกอย่างนี้แหละ ช่วยน้องเต็มที่ ผมเป็นคนเรื่อยๆนะ เป็นคนแบบว่า คือไม่รู้อ่ะ มันใจใจเราก็สงสารเนาะ ขายรถให้เขาไปแล้วมันเป็นปัญหานะครับ เราก็อยากจะช่วยเนาะ ก็คือคันเนี้ยแทบจะไม่มีเหลือกำไรเลย เพราะว่าค่าย้ายค่าอะไรก็หมดไปละ แล้วช่างวินมาอีกไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ เหมือนให้ไปใช้ แล้วแต่ใครจะคิดว่าซื้อรถมาซ่อมยังไงก็แล้วแต่ แต่ผมว่าซื้อไปเนี่ย ผมซื้อมาที่แรกอะผมว่าจะเอามาตักดินถมโกดังตัวเองเนี่ย ค่อยๆทำคลิปไปด้วย ซ่อมรถคันนี้ไปด้วย แก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆได้ดู ว่าเราซื้อรถเก่ามาเราจะแก้ปัญหายังไงในเมื่อปัญหามันเกิด แต่ทีนี้น้องก็อยากได้ก็ขายให้ ถามว่าน้องมาขอซื้อหรือเปล่าก็ผมอยากขายให้ด้วยแหละ เห็นว่าราคามันถูก แล้วทีนี้ก็ยังไม่ให้จ่ายตรงจ่ายตังอะไรหรอก ก็ให้ใช้ไปก่อน เนี่ย พอสิ้นเดือนนี่เขาก็น่าจะให้นะครับ ก็เขาก็น่าจะรู้อยู่ว่า เขาได้เงินจากรถคันนี้แล้ว เขาก็น่าจะเอาเงินมาให้นะครับ ฝากทุกคนด้วยครับ อันนี้อัปเดตข่าวสารให้ฟังนะ บางคนมาติดตามใหม่ก็คงจะไม่รู้ไงนะครับ ก็พูดให้กันฟัง <laughs> ไม่ คือความหมายเหงาไง ไม่มีคลิปให้ทุกคนดู <laughs> ก็เลยอธิบายยาวหน่อยนะครับ อ่ะเจอกันนะครับ ตรงร้านเบาะแล้วกันเนาะ ไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งตรงร้านเบาะนะครับ ว่าเบาะจะทำเท่าไหร่ หลังคาจะทำเท่าไหร่ อ่าทำทั้งหมดรวมเท่าไหร่ เดี๋ยวผมอธิบายแล้วก็นำเสนอร้านเบาะให้ดูด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ที่อำเภอชุมพลเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ